อันดับที่ 5 ทะเลสาบเตตรอน ทะเลสาบน้ำเค็มแห่งนี้นะฮะ จะสังเกตว่าน้ำในทะเลเนี่ยจะมีสีแดงเข้มมาก เนื่องจากว่ามันมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจำพวกฮาโลไฟต์ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่เค็มจัด และพวกมันจะเจริญเติบโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งไซยาโนแบคทีเรีย ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ทะเลสาบกลายเป็นสีแดง แม้น้ำในทะเลสาบนะครับจะเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย แต่ที่นี่นะฮะก็เป็นถิ่นอาศัยและแพร่พันธุ์ของนกฟลามิงโก้นับล้านตัว และด้วยความที่มีน้ำเป็นความด่างสูงเนี่ยจึงมักมีซากนกหลากหลายชนิดปรากฏให้เห็น โดยซากสัตว์ทั้งหมดที่ตายแล้วล้วนมีลักษณะแห้งและแข็งเหมือนหินอย่างที่เห็นในภาพตอนนี้แหละครับ อันดับที่ 4 ทะเลสาบแมคเคนซี่ ทะเลสาบแมคเคนซี่นะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ตั้งอยู่บนเกาะเฟรเซอร์ในรัฐควีนแลนด์ของประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีหาดทรายสีขาว และที่สำคัญนะครับทรายบริเวณนี้เนี่ยยังเป็นซิลิก้าบริสุทธิ์สีขาวที่มีความละเอียดมาก ส่วนน้ำในทะเลสาบนั้นก็จะใสบริสุทธิ์และมีความเป็นกรดสูงเกินกว่าที่พืชและสัตว์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ และแน่นอนครับมันจึงกลายเป็นสรวงสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก อันดับที่ 3 พาวิเลียมแลกและสถานที่สวยงามแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในหุบเขามาเบิลแคนยอนประเทศแคนาดา ซึ่งดูจากภาพแล้วนะฮะมันเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยจริงๆ แถมยังเป็นแหล่งดูนกดูปลาชมนู่นชมนี่ และยังเป็นฐานปฏิบัติการร่วมภายใต้โครงการ Pavilion Lake Resort Project ของทีมสำรวจจากองค์การนาซาและองค์การอวกาศแคนาดา ตลอดจนสถาบันวิจัยต่างๆ ทั่วโลกอีกด้วยเลยครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยจริงๆฮะ อันดับที่ 2 ทะเลสาบไนออส ว่ากันว่าทะเลสาบแห่งนี้นะครับคือทะเลสาบมรณะ ซึ่งเป็นทะเลสาบปล่องภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ในเขต Northwest Region ทั้งยังมีแอ่งเมกาอยู่ใต้ทะเลสาบอีกด้วยเลยครับ แน่นอนฮะมันจึงมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมเป็นจำนวนมาก โดยทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงต้องทำการตั้งท่อเชื่อมเพื่อปั๊มน้ำที่เต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้านล่างขึ้นมาปล่อยเป็นน้ำพุสูงราว 20 เมตร ซึ่งจะช่วยปลดปล่อยปริมาณสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใต้น้ำได้นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและสัตว์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนั่นเอง อันดับที่1 เดดซีและสถานที่สุดท้ายนะครับเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ตั้งอยู่บริเวณพรมแดนของประเทศจอร์แดนและอิสราเอล ซึ่งมันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบน้ำเค็มจัดที่มีระดับความเค็มสูงถึง 34% ซึ่งทะเลทั่วไปเนี่ยจะมีค่าความเค็มอยู่ที่ 3.7% เท่านั้น เนื่องจากทะเลสาบแห่งนี้นะครับมีปริมาณเกลือค่อนข้างจะเข้มข้นมากถึง 1 ใน 3 หรือราว 1.3 กิโลกรัมต่อลิตรเลยทีเดียวเลยครับและด้วยสาเหตุนี้นี่แหละ เราจึงสามารถลอยเล่นอยู่เหนือผิวน้ำได้โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะจมแบบนี้แหละครับ